สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ห่างหายกันไปนานเลยนะ ก็ถึงสามวันเลยผมไม่ได้ลงคลิป ก็ผมหาเมืองอยู่ด้วยแหละ หาเมืองลงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ Easy City นะ มากับเพื่อน มากับพี่ มากับน้องนะครับผม เอ่อ วันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย คือที่โพเล็กนะครับ ผมโพเล็กเพื่อจะมาตีบูปินนะครับ ผมหาชิ้นส่วนครบแล้วขาดแต่เหล็กอันเดียวเลย เออ ผมจะมาตีบูปินไม้เบสนะครับ เพื่อจะขึ้นไม้เบสกันในประเทศนี้ ถามว่าทำไมถึงมาประเทศนี้กันหรอ เพราะว่าหนึ่งเลยพี่ชวนเพื่อนผมมาเล่นแล้วเพื่อนก็เลยชวนผมมานะครับ ก็บอสผมนั่นแหละ โอเคผมโพเสร็จละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตีบูปินกันเถอะ ผมก็อยากตีบูปินเหมือนกันว่ามันจะตีติดยากไหมนะครับ อีกสิบนาทีรีประเทศนะ จริงๆ ถามว่าทันปะผมก็ไม่รู้มันทันไหมนะ เดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวผมจะเอออุ๊ยเดี๋ยวผมจะลองมันถึงไหมนะ ผมจะรีบขับไปที่เรเบลแล้วกันนะครับ เรเบลก็อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง เอ่อ Discord ไว้ให้นะครับ เป็นประเทศสอบนะทุกคน ถามว่าเป็นประเทศหลักไหม ผมก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่ประเทศหลักนะครับผม ก็เล่นรอประเทศหลักอยู่ พี่ก็เลยชวนมาเล่นในประเทศนี้ก่อน ผมก็เลยอะ ตี ตีบูปินโชว์เลยละกันคลิปนี้ คือที่ผมหายไปก็หนึ่งเลยคนแถวนี้ติดโควิดด้วยนะครับ ก็เลยการต้องย้ายออกมาเน็ตมันก็อาจจะช้าๆหน่อยนะทุกคน แต่ผมไม่ได้ติดนะ ผมยังสบายดี ยังอัดคลิปได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมอีกสามอีกสามกิโลอ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปให้ดูตอนที่ผมตีบูปินเลยละกันนะครับ โอเคแป๊บเดียว เดี๋ยวเจอกัน โอเคทุกคนถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตพาวรถก่อนนะ พอดีรถผมมันจะ เอ่อ มันจะตก เอ้ย มันจะ รถผมมันหาย เออ เอางี้ดีกว่า เออ ผมมีของหลังรถด้วยนะครับ ตะกี้ผมก็ไปกดตังมาเพื่อเอารถมานี่ แต่ว่ารถผมหายมา เอา แสดงว่าผมไม่มีรถหรอ เอาแสดงว่ามันรีรถให้เลยเหรอ อุ้ยดีจัง ดีจังเลย ดีจังเลยบวกหนึ่งกับแอดมินก่อน เล่นซ่อนแอบอะไรไม่รู้ กิจกรรมซ่อนแอบว่ะ ไม่บวกหนึ่งไปก่อน มึงบอกไปเถอะ บวกกันไปเลย โอเค เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมได้รถก่อนละกันนะ เพราะว่ามันเดินน่าจะไกลอยู่ เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวตัดก่อน ฮึบ อึ๊บ โอเค ทุกคนก็ถึงแล้วนะครับ พอดีพี่คนนั้นมาส่งผม นู่น คัน คันที่จอดอยู่ตะเกียตอนหน้าผมอะเออ เขามาส่งผมเว้ย เขาน่ารักมาก เขามาจอดถามว่าขึ้นเลยครับ อะไรอย่างเงี้ย ประเทศนี้ก็คนนิสัยดีเยอะครับผม เอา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  คุณ คุณเดินอะไรของคุณอะ ประเทศนี้ก็น่ารักดีนะครับผม โอเค ผมตีบูปินโชว์เลยละกัน ผมไม่รอละ คนไม่พูดเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าใครเข้ามาเปิดหลังรถไม่ติดให้กดชิป E แล้วก็ L ค้างไว้นะ เฮ้อไม่ใช่เรื่องของกู บ้าเปล่า นี่ มันก็จะเอาของจากรถออกมาได้อย่างเช่นเศษบูปินอย่างเงี้ย ออกมาเลยสักห้าสิบ นี่ ไป ทุกคนผมจะตีบูปินโชว์ ไปกันเถอะ ไปตีบูปินนรกกัน ดูดิว่าสามขามันจะติดเปล่า เอาบูปินไม่เบสนะทุกคน ผมตีไม่เบสแล้วกัน อ่ะ ตีไปเลย ติดไม่ติดไม่รู้ผมเฟียไว้ก่อนนะ มาดี ติด โอ้โห แตก กูไม่สน กูตีต่อ กูตีต่อ กูเฟี้ยวด้วย มาดี อย่าหยุด ขอเพียงแค่ฟันให้ไกล เฮ้ย ติด ติด ติดแล้ว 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 ไอ้เชี่ยกูติดแล้วเพื่อน ทุกคน กูตีบูปินติด กูตีไม่เบสไม่ กูตีบูปินไม่เบสติด ทุกคน กูเฟี้ยว กูเฟี้ยวเกิน เฮ้ย เฮ้ย ตีบูปินไม่เบสติด <laughs> เฟี้ยวว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ทองห้า ปูน ไทเทเนียมสิบ เหล็กสามสิบ ถามว่าโอเคไหมก็เดี๋ยว เหล็กสามสิบเลยอ๋อโอ้โห เฮ้ย แต่ผมมีบูปินแล้วนะ ใช่ เดี๋ยว เฮ้ย ผมตีบูปินติด มาดี บูปินนรก บูปินนรกกับบูปินนรกเหอะ มาดี ติดแล้วครับ นี่ มีบูปิน ไม่เบสแล้ว แต่ว่าผมว่าได้ข่าวว่าไม่เบสอะ มันเอาคีย์ออกอะ ถามว่าดีใจไหม มันก็ดีใจแหละ แต่ดีใจไม่สุดนะครับ ก็บอกว่า บูปินมัน บูปิน เออ ไม่เบสอะ ผมกลัวว่ามันจะไม่ติดคีย์อะ ทุกคน ถามว่าดีใจไหม มันก็ดีใจอะ แต่ว่ามันดีใจไม่สุดอะ เข้าใจว่าแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใช่ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีใจ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกลัวคีย์มันจะยังไม่เอามาคืนนะครับผม ก็โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอโทษที่หายไปนาน เพราะว่าผม เอ่อ หาประเทศลงอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไม่มีคอนเทนต์ด้วย เออ ก็พอดีมีบูปินเข้ามาพอดีก็จะตีบูปินกันก็ติดละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย